สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับอัปเดตสถานการณ์นะฮะก็เรียกว่า Tea Time News ก็ได้นะครับวันนี้จะมาอัปเดต เรียกว่า map ที่เคยปังนะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าพังหรือยังเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนนี้ map ที่เคยมีชื่อเสียงก่อนที่ Anime Adventure จะกลับมาเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วนะครับเราเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นอันดับแรกเลยก็คือ map ของ Anime Vanguard ที่หลายๆคนติดตามมากๆนะครับแบบตามรอจนกว่าเกมมันเปิดเลยนะจนกระทั่งเกมมันเปิดมาก็ช่วงแรกเนี่ยกระแสดีมากนะครับหลังๆดูเขาจะทำตามตอบโจทย์ของผู้เล่นได้ไม่มากพอนั่นเองเนาะก็เลย drop ๆลงไปสถานการณ์แบบตอนนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างอยู่ที่จะปานกลางนะครับอยู่ที่จะปานกลางคือว่าก็คือง่ายๆคืออยู่ในสถานะปานกลางเนาะอัปเดตคนก็เล่นนะครับถ้าไม่อัปเดตก็เอ่อคงผู้เล่นได้ประมาณหมื่นถึงสองหมื่นหรือว่าสามหมื่นไปเลยนั่นเองเนาะช่วงอัปเดตก็ประมาณ ห้าหกหมื่นได้นะอันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเลยแล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ฟังด้วยเพราะว่าตัวเองเนี่ยก็ลองกลับมาเล่นดูแล้วนะครับบอกได้เลยว่าช่วงอัปเดตแรกๆนะครับทุก patch เลยนะไม่ว่าจะทุก patch เลยบั๊กเยอะเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเขาแก้เร็วเหมือนกันเนาะไม่ใช่ว่ารอเป็นอาทิตย์แล้วแล้วมันยังไม่แก้นะครับแต่ตอนนี้แก้แล้วนั่นเองนะครับหลายๆอย่างเนาะแบบวันหนึ่งแก้เลยก็เรียกว่า ยังคงมาตรฐานของตัวเองไว้อยู่นะครับถือว่าทำออกมาได้ดีเนาะในด้านของโมเดลเอฟเฟกหรือว่าด่านต่างๆนั่นเองเนาะระบบภายในเกมก็เช่นเดียวกัน อัปเดตเมื่อไม่นานมานี้นะครับน่าจะ สองจุดห้า หรือ สามนี่แหละมันจะมีเรื่องระบบธาตุที่เป็นสันพ้องธาตุเข้ามาเนาะก็คล้ายๆกับเกนชินที่มีเป็นพวก ระเบิดธาตุอะไรพวกนั้นนะประมาณนั้นนะครับแต่ละธาตุก็จะทำกับธาตุต่อธาตุเนี่ยมันต่างกันเนาะอันนี้เรียกว่าเป็นอีก mechanic หนึ่งที่ Anime Adventure ยังไม่มีเรียกมันก็มีแหละแต่ว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนี้นั่นเองนะครับแหมอันนี้ก็คือระบบใหม่ของเขานั่นเองเนาะ อ่ะระบบใหม่อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นพวก Quality of Life นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันเอ่อปกติมากนะครับมันควรจะมีในทุก map อยู่แล้วเนาะอ่ะนี่ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ส่วนตัวคิดว่าแต่ละอย่างเขาก็ยังควรจะต้องปรับปรุงอยู่นะครับอ่ะก็เรื่องของการแซะหรือแซวก็ยังเหมือนเดิมนะครับหลายๆคนอาจจะมีปัญหากันแบบนี้เนื่องจากว่าเอ้ยปากดีหรือว่าชอบไปแซวคนอื่นแซวคนอื่นนะครับหรือว่าล้อคนอื่นเนาะ อ่าจริงๆแล้วส่วนตัวมองว่าถ้าเป็นในวงการเกมพวกนี้มันก็เป็นปกตินะครับอาจจะมีการ เอ่อเหมือน diss กันเล่นๆอะไรประมาณนั้นเนาะก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ร้ายแรงอะไรล่าสุดที่เขาล้อเลียน Anime Adventure ก็คือจะเป็นในส่วนของ skin ทาคาโรดะนั่นเองนะครับอ่ะก็อันนี้ล่าสุดเลยนะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เป็นไงบ้างนี่ก็คือเจ้าตัวนี้เลย ตัวนี้คือบาร์กี้นะครับใน Anime Adventure เนาะมันจะรีเป็นไอหูตัวหัวแบบนี้นะครับในส่วนของ map AA อ่ะทีนี้เขาก็เลยทำเป็น skin ล้อเลียนมาอันนี้จากที่ดูมานั่นเองเนาะ อ่ะส่วนอีเวนต์ล่าสุดของตัวเกมก็จะเป็นในส่วนของ Saber อ่า Alter นะครับ Alternative หรือว่า Alter นี่แหละจำไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็ปัจจุบันตอนนี้ล็อบบี้ใหญ่ขึ้นแล้วจากที่เราไม่ได้เล่นกันระยะหนึ่งเลยเนาะกดเข้า warp ไปได้อย่างนี้เลยอ่ะประมาณนี้นะครับเห็นปะ นี่ตอนนี้มีอีเวนต์เป็นตัวเซเวอร์อยู่นะครับแล้วก็จะมีอีเวนต์ของ เอ่อน่าจะ Winter นะครับอ่ะนี่เห็นไหมเป็น Saber แต่ว่า Saber เนี่ยต้องใช้ Saber ในการหาแล้วก็ไอตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรในเกมชื่อชื่อนี้นะครับคือตัวนี้เลย อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ map Anime Vanguard นั่นเองเนาะจริงๆจะมีอีกสอง map แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ได้เล่นอีก map หนึ่งเลยก็คือ Anime Reborn นั่นเองนะครับอันนั้นขออนุญาตเป็น map สุดท้ายแล้วกันแล้วเรามาดูในส่วนของ map Anime Last Stand ดีกว่านะครับที่เขาอัพระบบใหม่มาเป็นเหมือนเรียกว่า secondary trait นั่นเองนะครับก็คือ trait อันที่สองเนาะช่อง trait อันที่สองถ้าเทียบกับ AA ก็คล้ายๆกับการ limit break อะไรประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ใครกำลังมีปัญหาการ เอ เอฟ เค ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคัน แอป UgPhone ช่วยคุณได้ เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่าย คือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมา แถมยังมี auto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ เอ เอฟ เค ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น หรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้ โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น จี วี พี ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ สอง บาท ถ้าใครสนใจอยากลองใช้งาน สามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรืออย่าลืมใส่โค้ด T Times เพื่อรับส่วนลด ยี่สิบ บาทกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเกมตอนนี้ส่วนตัวคิดว่าหลายๆ map เนี่ยไปในทางที่เป็นของตัวเองแล้วนะครับ แต่มี map หนึ่งที่เอ่อ <laughs> เขายังเป็นในทางของ Anime Adventure อยู่ก็คือ Anime Reborn นั่นเองเนาะแต่ส่วนตัวเนี่ยไม่ได้เล่นแบบจริงจังเลยสักนิดเดียวนะครับตั้งแต่เกมเปิดมามีแค่สอน เอ เอฟ เค กับสอนฟาร์ม แล้วก็อาจจะมีสรุปอัปเดตนิดหน่อยเท่านั้นนะครับเล่นแค่นั้นจริงๆ เพราะว่าเกมมันน่าเบื่อนะครับภาพก็ฟุ้งไปนิดนึง อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับขออภัยด้วยถ้าใครไม่ชอบเนาะเอออันนี้ส่วนตัวเลยนะครับภาพมันดูฟุ้งนู่นนี่นั่นก็ดูไม่สมดุลนะครับก็เลยรู้สึกว่าไม่เล่นดีกว่านะครับมันไม่ถูกใจเรานั่นเองเนาะอ่ะแต่สองแบบนี้ก็ถือว่าเล่นได้แบบคลายเครียดนะครับสบายๆไม่ต้องคิดมากเพราะว่ามันไม่ต้องใช้แบบ trait ที่เวอร์ถึงจะผ่านเนาะอ่ะนี่เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น map ของ Anime Last Stand นะครับถามว่าข้อเสียเขายังเหมือนเดิมไหมก็ยังเหมือนเดิมตรงที่มันยัง lag อยู่นะครับตอนที่โหลดเข้าล็อบบี้เนาะอ่านี่คอมบางคนที่อาจจะไม่ค่อยดีนักก็อาจจะหลุดก็ได้นั่นเองเนาะ อ่ะนี่เลยนะครับที่เขาเพิ่มมาใหม่ก็คือจะเป็นหน้า ยู ไอ นะครับอันนี้ปรับมาใหม่เหมือนกันเนาะแล้วก็พวกตัวละครด้วยนะครับอันนี้จอเราเป็น สอง เค เนาะก่อนนี้ตรงนี้มันจะเล็กนิดนึงนะครับแต่ตอนนี้ใหญ่แล้วนี่แล้วก็จะเป็นพวกนี้เห็นไหมหน้าระบบการอธิบายเป็น Quality of Life ที่ดีมากๆนะครับบอกว่าระบบใหม่ที่เป็นรูปดาวข้างๆโซนยูนูตัวนี้เห็นไหมนี่เลยนะครับมันคือการ enchant นั่นเองเนาะอ่านี่ก็คล้ายๆกับการมี trait อีกช่องหนึ่งอ่ะก็จะมีความสามารถแยกออกมาเห็นไหมนี่เลยนะครับบวก damage หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับตีเร็วขึ้น เจ็ดจุดห้า critical chance แล้วก็ critical damage ตามนี้เลยนั่นเองเนาะ อ่าส่วนกิจหรือว่า trait เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีเป็นในส่วนของลูฟี่ร่างนิกะมาแล้วนั่นเองเนาะอ่ะนี่อันนี้ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ก็เลยอาจจะไม่มีนะครับแล้วก็เราสามารถดูอัปเกรดแต่ละขั้นได้แล้วนะนี่อันนี้บอกเลยว่าดีมากนะครับรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีมากจริงๆเนาะนี่นะสามารถเอ้ยนี่ดูว่ามันอัปเกรดได้กี่ขั้นนะครับก็หลังจากอัปเกรดขั้นนั้น damage เท่าไหร่นั่นเองเนาะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ารวม damage ของเอ่อ glitch ไปด้วยหรือเปล่านะครับหรือว่ารวม damage ของไอ้เจ้า enchant ตัวนี้ไปด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์นะเพราะว่าไม่ค่อยได้สังเกตเท่าไหร่นะครับอันนี้ขอไปด้วยเนาะอ่านี่นะครับพวกโมดงโมเดลก็ทำออกมาได้ไม่แย่นะครับยังดีเหมือนเดิมเนาะตามคงมาตรฐานของเขาไปเลยนี่เองประมาณนี้ อ่ะสำหรับตัว gameplay นะครับ gameplay เนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ยังเหมือนเดิมนะครับอ่ะถ้ามีกิฟก็สบายนะครับแต่สุดท้ายแล้วหลังๆมาเนี่ยมันจะต้องพึ่งในส่วนของการเล่นนิดนึงนะครับอาจจะต้องต้นกลต้นเกมอะไรพวกนี้เนาะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ หน้าอีโวอยู่นี่นะครับเกือบลืมละนี่เลยนะครับนี่ก็เป็นลูฟี่ร่างล่าสุดนั่นเองเนาะเป็นร่างนิกะเนาะธาตุแสงนะครับ อ่ะนี่เขาก็จะมีเป็นการบอกว่าความสามารถมีอะไรบ้างนั่นเอง นี่นะครับก็ถือว่าเป็นความที่อะไรที่ดีนะครับพวกดงพวกด่านก็บางด่านเนี่ยมันใช้แค่โอวตาอวตารหรือโอเวอร์ลอดก็ผ่านแล้วนั่นเองเนาะณปัจจุบันอาจจะไม่ต้องใช้กิจมากแล้วแค่ขอตรงเก่งก็พออ่ะนี่นะครับประมาณนี้ ส่วนในล็อบบี้เนี่ยมันแล้วแต่คนชอบเลยเนาะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าใครชอบบ้างก็ลองคอมเมนต์ดูนั่นเองอ่ะประมาณนี้กันนะครับสำหรับ map ของ Anime Last Stand นะครับเดี๋ยวมาดูกัน map สุดท้ายนะครับที่ทุกคนหวังกันไว้เยอะๆนะครับแล้วก็อวยกันไว้เยอะมากเลยนะครับอ่ะโดยจำพวกเอ่อเฉพาะบางคนนะนะพอเราไปว่าเราก็โดนทัวร์ลงนั่นเองนะครับแต่ก็ไม่พูดถึงแล้วกันนะครับถือว่าเรื่องมันจบไปแล้วก็คือเป็นในส่วนของ map Anime Reborn อ่ะถึงพูดถึงคนเล่นของ Anime Last Stand เลยนะครับ อ่าตัว Anime Last Stand เนี่ยตอนที่ไม่อัปเดตนะครับก็ยังอยู่ที่เส้นประมาณหมื่นหนึ่งเลยนะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับเขารักษาผู้เล่นของเขาไว้ได้ดีนะครับแล้วก็การอัปเดตของเขาอาทิตย์แทบจะอาทิตย์ต่ออาทิตย์ได้เลยนะครับตอนนี้คนเล่นอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าอ่ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากที่ยังคงผู้เล่นไปได้นะครับ ในส่วนของ map Anime Reborn นะครับบอกเลยว่าเอ่อเขาน่าจะไม่มีอะไรเป็นของตัวเองแล้วนะครับณปัจจุบันนะอันนี้ขออนุญาตพูดถึงจริงๆเออตามความจริงนะอ่ะนี่นะครับเดี๋ยวมาดูกันเนาะเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะครับในส่วนของ Anime Reborn นั่นเองเนาะแม่เมื่อกี้เน็ตหลุดไปโทษทีนะครับต้องมาอัดใหม่นี่เลยนะครับในหน้าล็อบบี้ก็ยังเหมือนเดิมเนาะอย่างที่บอกไปว่าธีมสีมันดูฟุ้งๆไปนิดนึงเนาะแต่ก็หลายอย่างเขาก็ทำออกมาได้ในเป็น รูปแบบของเขานะครับแล้วก็ทำออกมาได้ดีนะครับหนึ่งด้วยเนาะ ตอนนี้อีเวนท์ที่เห็นเพิ่มมาล่าสุดก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวสกามโตนะครับที่เอ่อเหมือนอีก map นึงนะครับก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนขนาดนั้นแล้วก็แบบนี้อัปเดตก่อนด้วยนะครับเห็นหลายๆคนบอกว่าแบบนี้อัปเดตก่อนเนาะในส่วนของตัวในตู้ก็ยังเป็นตู้เดียวเหมือนเดิมนะครับอ่ะมีตู้อื่นไหมไม่น่ามีนะครับก็มีตู้นี้อย่างเดียวเนาะแล้วก็ตัวละครอื่นที่มาจากอีเวนต์ก็จะเป็นอีเวนต์ไปเลยนะครับแยกไปเลยเนาะสกุลที่ใช้ในการสุ่มก็เปลี่ยนเหมือนกันเนาะพวกอ่าสมมุติว่าเปลี่ยนเป็นเพชรเปลี่ยนเป็นตัวอะไรพวกนี้ตัวละครที่เขาเพิ่มเข้ามาเนี่ยบอกเลยว่าตามรอย Anime Adventure แบบสุดยอดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าเอ่อตัวละครที่เป็นชาโดนะครับเออหรือเกือบลืมชื่อแล้วแม่นี่นะครับก็ถูกเพิ่มเข้ามาเนาะแล้วก็ในแต่ละหมวดก็จะมีสุ่มออกมาอีกนะครับอันนี้ไม่ได้ลองเล่นเองขออภัยด้วยนะอาจจะไม่ได้พูดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นแต่จากที่ลองยืม ไอ ดี คนอื่นเขามาเล่นเนี่ยเขาจะมี bug นิดๆหน่อยนะครับแต่ว่าจากที่เขาอัพมาล่าสุดก็จะเป็นในส่วนของ Quality of Life เนาะอันนี้มันอันนั้นไม่แน่ใจนะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะเออแต่จากที่ดูส่วนตัวคิดว่าเขาอยากจะเป็นแบบอื่นมากเกินไปนั่นเองเนาะเออมันแบบ เอ่อถ้าพูดตามตรงก็คือ wannabe แบบอื่นมากเกินนะครับ raid ก็เหมือนจะมีอยู่แค่อันเดียวก็คือเป็นในส่วนของ Black Clover นี่เองเนาะนี่มีตัวรับ drop ในนี้ด้วยนะครับก็ลองมาเล่นดูได้สำหรับคนที่ชอบเนาะตอนนี้ปัจจุบันคนเล่นอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามพัน นะครับเฉลี่ยอยู่ประมาณนี้เนาะแล้วก็เรื่อง ที่ไปถามคนเล่นเก่า แล้วก็คนที่ยังพอจะเล่นอยู่นะครับเขาพูดถึงเรื่องความสมดุลที่มันดูจะโอเวอร์ไปหน่อย พอตัวไหนเก่งก็เก่งสุดยอดไปเลย อีกตัวหนึ่งไม่เก่งก็เล่นแทบไม่ได้เลยนะครับ แต่จากที่ดูเนี่ย ส่วนตัวได้ลองมาเล่นเองนะครับ แบบไอตัวที่เขาบอกว่าเล่นไม่ค่อยได้มันก็ยังพอเล่นได้อยู่นะ ถึงตัวละครมันจะดูไม่เวอร์มากมายเท่าไหร่ก็ตามแต่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ไม่รู้ว่าตัวคุณแอนดิเวียสนะครับกับอีกคนนึงที่มันเป็นดิมี่สปูนเนี่ยยังเป็น develop แบบนี้อยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าใครรู้นะครับจะสังเกตว่าตัว แอนดรูสนะครับแอนดรูแอนดิวอ่ะไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะฮะแล้วก็คุณดิมิสปูนเนี่ยที่เคยเป็น develop จาก map Anime Vanguard เนี่ยได้ออกมา แล้วก็มาเป็น dev ของ map Anime Reborn ตัวนี้นี่อ่ะสุดท้ายแล้วตอนนี้ไปเป็น tester ของ Anime Adventure เหมือนเดิมนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าตัว dev ของอ่าไม่ใช่ตัว dev สิตัวแอนดิวกับดิมิสปูนเนี่ยยังเป็น dev develop map ของ Anime Reborn อยู่หรือเปล่าเนาะแต่ที่ดูล่าสุดก็เหมือนจะหายไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าดูผิดหรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ ตอนแรกเขาจะอยู่ด้วยกัน สองคนตลอดเลยนะ อันนี้อาจจะเป็นดูโอคู่หูหรือเปล่านะครับ แล้วก็ล่าสุดที่เขาเห็นชื่อเขานะครับ ไม่แค่ไม่ใช่แค่นี้ก็จะเป็นตัวในเกม Anime Adventure ที่เป็น top board เนาะเออณปัจจุบันเขาน่าจะไปอยู่กับ Anime Adventure ที่ทำงานให้แล้วนั่นเองเนาะเขาจะเป็นในส่วนของ tester แล้วก็หลายๆคนถามนะครับว่าพี่ครับ Anime Adventure อัปเดตเมื่อไหร่อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราต้องรอดูกันอีกทีเนาะเพราะตัวเกมเนี่ยยังระบุเวลายังไม่ได้ระบุเวลาที่แน่นอนส่วนตัวเดาไว้ว่าสิ้นเดือนนี้นะครับอาทิตย์นี้ไม่ก็ช่วงน่าจะอาทิตย์นี้นะครับอาทิตย์นี้น่าจะมี sneak มาแล้วแล้วก็ประกาศว่าอะไรหมดบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะนอกเรื่องเกินไป พวก challenge กับ rate หรือสมดุลตัวละครจากที่ดูเนี่ยก็เออมันไม่มี part ดีๆก็พอเล่นได้นะครับแต่ถ้าไม่มีมันก็จะเล่นยากเนาะถ้าเทียบแล้วก็จะเหมือน unique ใน Anime Adventure เลยนะครับแต่หลายๆอย่างเขาก็พยายามปรับมาให้มันพอเล่นได้โดยที่ไม่ต้องใช้ unique นะะจากที่ดูก็คือจะเป็นการ buff ของ trait ต่างๆนะครับที่ปรับมาล่าสุดเนาะนี่ใน index นะครับเห็นเขา buff เป็นในส่วนของ Ethereal มานะครับอันนี้ dot damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ Paladin ก็ buff มาด้วยเช่นเดียวกัน ไม่แน่ใจว่า buff อะไรนะ อันนี้คอมเมนต์ได้นะครับ อันนี้ไม่ชัวร์อ่ะพวกนี้นะครับประมาณนี้เนาะ ส่วนตัวไม่ได้เล่นแบบนี้เองเลยนะครับ ก็เลยพูดอะไรได้มาได้ไม่เต็มปากนั่นเองเนาะโอเค ประมาณนี้นะครับ แถมให้อีกแบบหนึ่งแล้วกันนะครับ ขออีกสักนิดนึงก็คือเป็นในส่วนของ Anime Defender นะครับ โอ้โหแบบนี้โคตรจะปังนะครับ เปิดมานี่ผมอวยเลย ส่วนตัวอวยมากนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยดีนะครับ โมเดลโมเดลก็เหมือนอนิเมะในส่วนในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับ เรียกว่าในระดับหนึ่งเนาะ แต่พออัปเดตไปเรื่อยๆมันเริ่มดูแปลกนะครับเขาดูจะกลัวลิขสิทธิ์มากเกินไปยังไงก็ไม่รู้นะครับ จนตัวเกมมันเจ๊งนะครับ มาเรียกได้ว่าเจ๊งไหมตอนแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้เจ๊งขนาดนั้นเพราะคนอาจจะยังพอจะอวยอยู่นะครับ เนื่องจากว่าตอนที่อนิเมะ Vanguard เปิดเนี่ยคนเล่นเยอะก็จริงนะครับ แต่ว่าปากดีไปหน่อยนะ คนก็เลยไม่ชอบเนาะอ่าณปัจจุบันของ map Anime Defender ก็เรียกได้ว่าเขาพยายามเพิ่ม mechanic หลาย ๆ อย่างเข้ามาให้มันดูมีอะไรมากขึ้นนะครับให้มันดูเล่นอะไรได้ เอ่อง่ายหรือว่ายากมากขึ้นก็ไม่รู้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบธาตุที่มันมีสองธาตุใช่ปะนี่ Dark กับ Soul อะไรพวกนี้เนาะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเรียกอะไรกันนะครับขออภัยด้วยเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของ trade ที่ถูกเพิ่มเข้ามาพวกอีวงอีเวนต์นะครับจากที่สอบถามคนที่เล่นอยู่ก็เขาก็ยังบ่นเหมือนเดิมว่าสมดุลไม่ดีนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่ดู โอ พี เกินตัวเก่าที่เอ่อเหมือนจะยัง meta อยู่นะครับอ่าเรื่องระบบ trade ที่ถูกเพิ่มเข้ามาแบบมหาศาลนะครับแล้วก็เก่งมากๆด้วยนั่นเองเนาะอ่ะนี่นะครับหลายๆคนก็น่าจะเห็นนะว่ามีอะไรเพิ่มมาบ้างอ่ะนี่ในหินปกติเนี่ยเราจะเห็นว่ามันไม่มีอะไรเพิ่มมาเนาะแต่พอเรากดไปอีกหินหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้ Divine Trade Crystal นะก็จะมีเป็นพวกอ่า Requiem สองนะครับอ่าเป็น Almighty หนึ่งยังอยู่นะแล้วก็พวก Element นะครับเพิ่ม dot อ่า Warlord ก็มีนะครับ Sonic ก็มีเหมือนกันเนาะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเพิ่มมาทำไมนะฮะสุดท้ายแล้ว Almighty ก็น่าจะดีกว่าเดิมอยู่ดีเนาะแล้วก็มี Apex ที่ดูจะดูดี อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะถ้าใครที่เล่นอยู่คอมเมนต์ได้นะครับส่วนตัวคิดว่าก็ ไม่ได้น่าเล่นเหมือนเดิมนะครับก่อนหน้านี้เขาดูน่าเล่นกว่าเนาะแต่ก็ยังดีที่ยังเป็นในรูปแบบของตัวเองอยู่นะครับไม่ใช่ว่าจะอยากจะเป็นเอ่อแบบอื่นให้ได้นะครับจนลืมรูปลืมแนวทางของตัวเองไปเนาะทำให้เกมไม่น่าเล่นนั่นเองโอเคงั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ เอ่อเรียกได้ว่า สามสี่ แบบนะครับที่ปัจจุบันยังเปิดอยู่นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าพังหรือปังอยู่ณตอนนี้นั่นเองเนาะแต่ส่วนตัวคิดว่าสองแบบแรกหรือว่า Anime Vanguard Anime Last Stand เนี่ยยังพอเล่นได้อยู่นะครับยังพอน่าเล่นอยู่เนาะส่วนสองแบบนี้ก็เรียกได้ว่าเล่นแบบอื่นน่าจะดีกว่านะครับแล้วก็จะมีแบบหนึ่งที่อยู่นอกกระแสนะครับไม่รู้อยู่ในกระแสไหมแต่ก็คนก็เล่นเยอะในระดับหนึ่งก็คือ SpongeBob Tower Defense นี่นะครับอันนั้นถือว่าน่าลองเหมือนกันนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ งั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คืออัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับแบบล่าสุดนะครับอ่ะถ้าพูดถึง Anime Adventure ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับไม่แค่อัปเดตพอที่อัพไลฟ์เข้ามานิดๆหน่อยๆนะครับอัปเดตช้าลงนิดนึงจากที่สองอาทิตย์ก็กลายเป็นอาทิตย์นึงแล้วแล้วอัปเดตล่าสุดที่เขาเพิ่มเข้ามาคือสกาโมโต้ก็เรียกได้ว่าเปลี่ยน meta หลายๆตัวไปนะครับแล้วก็ตัวใหม่เก่งเลยส่วนอัปเดตต่อไปนะครับอัปเดตยี่สิบเนี่ยเดี๋ยวเราต้องดูกันนะครับว่าจะอัปเดตวันไหนเนาะแต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะมีประกาศเสาร์อาทิตย์นี้นะครับหรือว่าอาจจะมี sneak มาแล้วนั่นเองเนาะอ่ะเดี๋ยวต้องรอดูนะครับเราจะต้องดูตาม quest ที่เป็น quest ที่มานั่นแหละอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับช่วงนี้มีปัญหาส่วนตัวนิดหน่อยนะครับก็เลยอาจจะไม่ได้ stream หรือลงคลิปเลยนะครับแต่จะพยายามทำให้มันมากขึ้นนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดตามมันก็ดีนะครับแม่เมื่อกี้ลิ้นกับพันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ